Give you my heart.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกๆคนนะคะออกไปดูนะคะว่าสภาพข้างนอกนะคะ ต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์covid-19 ในปัจจุบันเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ มันเพิ่มขึ้นวันละ 5,000 คนเลยนะคะ ทั่วประเทศนะ แต่ว่าแค่จังหวัดฟุกุโอกะจังหวัดเดียวเนี่ยเพิ่ม200 กว่าเกือบ300 280 กว่าคนต่อ1วันนะคะ หลังจากที่เขาประกาศภาวะฉุกเฉินนะ ภาษาอังกฤษเราจะเรียกภาษาญี่ปุ่นนะคะ เราจะเรียกว่าคิงคิวจิไตเซงเกงนะคะ
ซึ่งฟุกุโอกะเนี่ยก็มีการประกาศภาวะฉุกเฉินเป็นครั้งที่2มา1อาทิตย์แล้วนะคะ แต่ว่ายอดผู้ติดเชื้อเนี่ยไม่ได้มีการลดลงเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ เพราะว่า สิ่งที่มีผลได้แก่1นะคะ คนที่มีชิปงานที่ไม่ใช่งานประจำนะคะ ก็จะโดนลดค่ะ เพราะว่า ร้านค้าร้านอาหารต่างๆเนี่ยถูกสั่งให้ปิดนะคะ ถึงแค่2ทุ่มนะคะ ก็ปิดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดู supermarket นะคะ ว่าเขาจะปิดหรือเปล่าพาไปดูบรรยากาศข้างนอกค่ะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง มันเงียบเหงาหรือมันยังพลุกพล่านเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำการใส่แมสก่อนนะคะ และเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันค่ะว่า ข้างนอกเนี่ย supermarket ที่เราจะไปเนี่ยมีสภาพบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ คนเยอะคนน้อยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้เวลา สองทุ่มสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆออกไปดูข้างนอกว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปค่ะทุกคน
ทุกคนดู มันเป็นไปด้วยความยากลำบาก ฝนตกนะคะ ตกหนักเบาๆ หนักไปแล้ว ดูนะคะ พื้นเปียก อันนี้เพื่อทุกคนเลยนะ <laughs> นะคะ ตามทางก็ยังมีคนเดินบ้างนะคะ ฝนตกค่ะ เปียกแฉะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ จะเป็น โรงเรียน โรงเรียนประถมค่ะ ต้นไม้พวกนี้ทนหิมะได้นะ บอกเลยโคตรดีอ่ะ โอ้ อันก่อนตกซะแบบขาวโพลน ต้นไม้ยังไม่ตายจ้ะ อันนี้ค่ะชื่อโรงเรียนนะคะ ป้ายชื่อโรงเรียน เป็นโรงเรียนหญิงล้วนค่ะ ไปเถอะ เป็นไงบ้างคะ นี่เพื่อทุกคนเลยเนี่ยออกมา ตอนกลางคืน ฝนก็ตก กางร่มด้วย สุดยอดไปเลย
แล้วเดินไปเรื่อยๆอันนี้ค่ะ ก็มีรถวิ่งบ้าง นะ ยังไม่ได้เงียบเหงาแบบเหมือนตอนแรกๆ แรกๆนี่คือประชาชนตื่นตระหนกตกใจ ไม่ออกบ้านเลยจ้า อันนี้เหมือนเขาชินกันแหละ ทุกคนรู้สึกทุลักทุเลมากๆในการถือกล้องไปด้วยถือร่มไปด้วยสะพายกระเป๋าและอัดวิดีโอ เดี๋ยวไปเจอกันที่ซุปเปอร์เลยเนาะ เดี๋ยวอัดอีกรอบ บ๊ายบายค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ถึงที่ supermarket แถวบ้านแล้ว ปึ๊บ เข้ามาแล้วค่ะ โกค่ะ บาย ข้างๆก็ยังมีคนเดินอยู่
ทุกคน มันก็ยัง มีคนอยู่นะ ไม่ได้ ไปค่ะ เลือกผัก เอาไหนดี ก็มีคน ประปรายนะคะ เหมือนตรงที่คิดเงินคนจะไปยืนรออยู่ตรงนั้นเยอะอยู่ นะคะ ค่ะ รอบนี้ทิชชู่มันไม่ขาดนะ เต็ม เห็นไหมทุกคน ตรงนี้จะเป็นแคชเชียร์ที่จ่ายตังค์ คนก็จะยืน ก็เยอะอยู่นะ ไม่ได้เกรงกลัวต่อการประกาศฉุกเฉินใดๆ แต่ตรงพวกเชลฟ์วางของอ่ะ จะไม่ค่อยมีคน ของแบบทั่วไปอย่างเงี้ย จะมีก็ จะไปอยู่ตรงของสดซะมากกว่า เช่นพวกเนื้อสัตว์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวซื้อแรปแป๊บนึง เอาคนเยอะสวนกัน แก๊สที่บ้านหมดพอดี 517 เยน อ่ะ มีแบบเดียวด้วย อย่างอื่นไม่มี มีให้เลือกแค่ชื่อนี้ชื่อเดียว แบรนด์นี้แบรนด์เดียว อาหารหมาค่ะ <laughs> เอาอะไรอีกเดีย เอาเป็นว่า เดี๋ยวนะคะ อันนี้เนื้อสัตว์ เนื้อเลยอะ แดงแจ๊ด กินไม่ได้ค่ะ ไม่กล้ากินเนื้อ อ่ะ ก็ประมาณนี้ นะ ก็มีแต่ปลาปลา มันจะไปเยอะเจาะแจด ตรงที่คิดตังค์มากกว่า ไปทุกคน เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์แล้ว อ่ะ ก็ประมาณนี้ ซุปเปอร์แถวบ้านนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันที่จ่ายตังค์ ทุกคนเราก็จะมาจ่าย ตังค์กันนะคะ อันนี้คือตู้เงินสด เดี๋ยวจะให้ดูแถบแดงๆ แถบแดงๆ เห็นไหมที่อยู่ข้างบนเครื่อง ก็จ่ายเองเหมือนกัน แต่อันนั้นเป็นการ์ด จ่ายผ่านการ์ด รถไฟรายเดือนนะ ก็ได้ อันนี้คือทางออก นะคะ แล้วก็มีแคชเชียร์ที่เป็นคนก็มี อันนี้จะกลับแล้ว จ่ายตังค์เสร็จแล้วค่ะ โอเคเนาะ คนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ โอเคค่ะ
A few moments later.
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วนะคะ ก็สรุปนะคะ สถานการณ์ฉุกเฉินประกาศภาวะฉุกเฉินครั้งที่2ของจังหวัดฟุกุโอกะนะคะ บริเวณมันรอบบ้านของดิฉันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นที่เมื่อกี้นะคะ เราพาเพื่อนๆไปสภาพบรรยากาศนะคะ โดยรวมของ supermarket แถวบ้านนะคะ ก็ยังมีคนเดินพลุกพล่านอยู่นะภายในบริเวณ supermarket เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยเห็นคนเดินแบบว่าเยอะแยะกันเท่าไหร่นะคะ เราจะไปเห็นตอนที่จ่ายตังค์คนค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นการประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ยไม่มองด้วยจากสายตาเปล่าแล้วเนี่ยนะคะ ประเมินจากสายตาเปล่าว่าไม่ได้มีผลกับคนญี่ปุ่นสักเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าก็ยังเห็นออกมาซื้อของกันอยู่นะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรหรือว่าอยากทราบอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เอ้ย เดี๋ยวกดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าใจร้ายนะ ขอแบบกดติดตามเยอะๆเลยนะ สำคัญมากกับเราจริงๆนะคะ ขอกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ